โอ้ชอตว่ะคือเอาแบ็คล่างดีกว่า อ้าวมีปลั๊กเลยเล่นปลั๊กเดี๋ยว
เอาละ สภาพกูต้องไปซับสินะ
เออเดี๋ยวกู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 ไปครับโอ้ถ้ามึงเลือกมางี้กูต้องไปห้าแล้วแหละที่หาย เหี้ย
นี่ด็อกปลั๊กไอ้เหี้ยดึงไม่โดน
เหี้ยเปล่าไอ้เหี้ยต้องให้กูแช่สุดเลย
โอ้ไพมอนบีดว่ะ ไพมอนบีดไหน
แต่ว่ามีดออฟอยู่แล้วเพื่อน
บีดน่าจะบน
โดน
เฮ้ยชามไหน
โอ้โหเหี้ย มึงนี่เหี้ยจริงๆ ไอ้เลยเจ็บเจ็บเจ็บมึงก็เจ็บ
ตายแล้ว โอ้โหเหี้ยแล้วแม่งช่วงแล้วช่วงกูแช่พอดีด้วยนะไอ้สัตว์แช่ปุ๊บแก้ปั๊บเลยไอ้เหี้ย
โอ้ โดน
แช่ไม่ทันวะไม่ถึงด้วย
หายตีเหี้ย
เจ๋งไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูมากูมา ไอ้สัตว์
แล้วก็นายทำไมไล่ขนาดนั้นนะ กูตามไม่ทันไอ้เหี้ย
โง่โดนบ้าง
สี่วิ
ไอ้สัตว์กำลังจะย่ำเลยไอ้เหี้ยพวกไอ้ลบถอยไอ้ลบถอย
โอ้โหแต่รถสิบ พวกเลยไอ้รถรถแมวออกเลย
ปล่อยไม่ทัน
มึง ลังเลทำไมอะไอ้ฟิล์มมึงก็ไอ้เหี้ยเวลาเพื่อนตายมึงก็อย่าลังเลครับไหนทิ้งได้ก็ทิ้งไอ้หามึงก็ตายกันหมด เช็คเดินนำหน้าคีฟ
เห็นไหมฟิล์มมันเห็นไหม มันมีวาน
โอ้โหเหี้ย เห็นว่าแล้วเห็นไอ้สัตว์
อ้าว
ไหนขนาด เหลือเกินในเหี้ยชีวิต
ไปไหนอ่ะ
เอาไปเลย เราต้องฟิต
อ๋อตีไม่ได้สิสัตว์ ตีไม่ได้สิสัตว์เฮีย
แข่ง เชีย
อืม
ฮอต
จับต่อเลยสัตว์
โอ้โหทำไมต้องเดินเดินตอนนี้
ไม่ต้องรอดไอ้เหี้ยพวกมึง
รอทีเดียวเอามาคนละตัวเลย
ไม่ต้องรอดแล้วพวกมึง
โลกต้องเอา ตัวแทงก่อน ไปเช็คเลยป่าเพื่อ ได้ข่าวว่าที่นี่ไม่เนียน นี่ว่า
เห็นกูเห็นกูพวกเห็นกู เฮ้ยฟัดเปี้ยสัตว์ได้ไปเหี้ย เอาได้ไอ้สัตว์
โดน โดนแต่เราก็ตายกัน
ไอ้เหี้ย
เอาเพื่อนโชคดีสิสัตว์ไอ้เหี้ยเพื่อนโชคดีสิสัตว์ไอ้เหี้ยโชค
ไอ้เหี้ย
โดน
ดีดิ
จับคู่ไอ้สัตว์
damage ไม่อยู่
ไอ้เหี้ยโชคดีดิสัตว์ไอ้
จับคู่ไอ้เหี้ย
โดนไม่ใช่โดนเราอะโดนเดียวไม่ใช่เราโดนนะ
กูเหี้ยกูเห็นมันกดสวนแล้วตอนนี้กูก็ถอยดิ
โอ้แต่ว่าไอ้ดราก้อนไนท์มันตีแรงอยู่
ตีครับฟอสฟอสฟอส
โอ้มันตีเดียว
เมื่อกี้เราโดน บี ที บีเลยแต่เราไม่จบ
ไปไหนไอ้สัตว์มึงจะไปไหน
เออมันมีบีถ้าไม่มีบีตายแล้วเนี่ย
อยู่นั่นแน่ไอ้สัตว์
เอาตัวหลังตัวหลัง
ดราก้อน
เอา
มึง
ไนท์อยู่
เช้าเช้า
ก็มึงก็ไม่ต้องไปไอ้สัตว์
ฟอส
ไม่ต้องไป
แรงที่สุด
มึงก็ไม่ต้องไปไอ้เหี้ยกู control เลี้ยงตัวเลยสัตว์ไอ้เหี้ยตัวนู้นไม่ต้องไปตัวนี้ไม่ต้องไปไอ้สัตว์
ไม่มีนี่มัน
ดีเคโอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยบันดอน ไอ้ว่าไงพันบีสัตว์เลย
ไอ้เหี้ยป้อมตีกูไอ้สัตว์
อ๋อเจ็บต่อย
เซฟดีด้วยสัตว์
ตีสักที แล้วทำไมโอ้แต่มันบวกงั้นเลยเว้ย
อยู่นั่นไงไอ้สัตว์
โอ้โหไข่ไว้เหี้ย ไอโดฟินไม่มีนั่นเลย
ฟาดปีกูไม่ให้ไปสัตว์ อ้าว ไม่ต้องไปอยู่นั่นเนี่ย
ทำไมตัว damage มันไม่ตีวะ
โอ้ย โอ้ย ไอ้เพื่อนมันเห่ากูไอ้สัตว์เลย อ้าว
ไม่รู้ แตกเลย
อ้าวชาโดฟินอยู่นั่นไอ้สัตว์เฮ้ย
โอ้ยคิวคีกูว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสัตว์ เนี่ย
ไปได้เหี้ยเพื่อนกูตายกูไปได้สัตว์
คีกูห้าร้อยสัตว์
เจียสี่กูไม่มีอะไรดีเลยว่ะ
แดกมัน แดกว่าไป
เอาจับต่อไอ้สัตว์
ตอนนี้เรา
ปุ้ง
ไอ้ไม่ไปสัตว์ไอ้รีบเหรอไอ้สัตว์รีบเหรอ
จะไปไหน
ไม่ไป มันถึกจะว่าเฮีย โอ้ยเฮียปิซาโค ยื้อเหรอมึง ยื้อเหรอมึง
โอ้ยเหี้ยโดนระเบิด
ได้ข่าวว่าเถื่อนแล้วมึงไอ้สัตว์
ว่าไงมึงอ่ะ เฮ้ยเฮียนั่นน่ะเถื่อน
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยชี้ไอ้เหี้ยเนี่ยเถื่อนไอ้สัตว์
เถื่อนจริงไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยเนี่ยเถื่อนจริงไอ้สัตว์
แดกก่อนแดกก่อนมึงเฉยๆ
ไอ้เหี้ยเนี่ยเถื่อนจริงไอ้สัตว์เหี้ยตีกูสามทีตายไอ้เหี้ย เฮ้ยตายตายยี่ไปตายสัตว์นี่พักพักบีดมาไอ้สัตว์เออนั่นไงกูว่าอะไรสัตว์
เฮ้ยไอ้เด็กๆตุ๋ยไม่ได้
บอกไอ้เหี้ยต้องพักไปมันบีดมาไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเออก็สนุกดีว่ะไอ้เหี้ยแต่ต้องหัดเล่นใหม่
ไอ้เหี้ยข้าวไอ้สัตว์นี่ได้ข่าวมึงเจ๋งเหรอไอ้สัตว์เหี้ยชาโดฟินผมมาเปี้ยเปี้ยเปี้ยเออโอเคกูยอมไอ้สัตว์
อืม เหี้ย รอไปเลย
เอ้ย เอ็ม วี พี เลยสัตว์ไม่เล่น
โธ่ บอกแล้วกูก็เล่นได้เพื่อนนี่ถ้ากูไม่หลอนไหนอ่ะคิตตันอ่ะแต่กูกูชอบเล่นคิตตันมากกว่าเลยซ้ำอ่ะกูว่ามันเล่นง่ายดิ